การทำ Hifu ครั้งแรกของหวานเลยนะคะหวังว่ามันจะไม่เจ็บนะ
อย่าปล่อยให้มันมาถึงจุดนี้นะคะ มันจะกู้ยาก แบบว่าแปะยาชาครึ่งหน้าอยู่อย่างนี้นะ iPhone ยังจำหน้าได้ คือหวานอะรู้สึกว่ามันยกขึ้นไปเลยนะ
ตอนนี้ก็มาถึงคลินิกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ อ่า
นัดไว้สี่โมงครึ่งอะค่ะ
ใช่ค่ะ นี่เราเลือกได้นะคะว่าเราอ่ะจะให้เอ่อพี่เขาคลีนหน้าแบบทั้งหน้าเลยก็คือจะหน้าโล้นๆเลยนะแล้วก็แปะยาชาหรือว่าเราจะคลีนแค่ครึ่งหน้าตอนแรกก็แบบงงคลีนครึ่งหน้าเป็นยังไงเพราะว่าหวานนะเคยเคยทาเอ่อเคยทำเลเซอร์แบบ รูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คลีนทั้งหน้าเลยนะเขาเรียกว่าครึ่งหน้าก็คือแค่ตรงนี้ไปเออจะได้แบบว่ายังมีคิ้วถ่ายรูปอยู่ นี่เราก็เลยเราก็เลยเลือกเอาเป็นแบบครึ่งหน้านะคะ คิ้วเราจะได้ยังรอดอยู่ เดี๋ยวต้องแปะอยู่ประมาณ เกือบชั่วโมงอะคนที่จะมาต้องบอกว่าว่างนะคะ ต้องว่าง <laughs> เผื่อเวลาสักประมาณสามชั่วโมงมันจะไม่เหมือนอะไรที่แบบว่ามาถึงปุ๊บฉีดจิ้มเข้าไปเลยอะไม่ใช่นะ อันนี้ต้องแบบรอแปะยาชาแป๊บหนึ่ง แล้วก็ความน่ารักคือเราไม่ต้องลุกไปนั่งรอนะคะ คือหวานนะเคยพาเพื่อนไปทำที่อื่นที่แบบว่า อ่ะ ทายาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเชิญลุกออกไป <laughs> นั่งรอยาออกฤทธิ์ที่ข้างหน้านะคะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือนอนรอได้เลย เมื่อคืนยิ่งแบบไม่ได้นอนนี่ อยากจะหลับใส่สักตื่นเลยนะเนี่ย แต่โอ้เดี๋ยวจะไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวจะไม่ได้เมาส์ หรือว่าถ้าใครเบื่อที่จะนอนรอตรงนั้นนะคะ เราจะมานั่งรอตรงนี้ก็ได้ ซื้อไข่มุกมาพอดี พอดีกินหมดแก้วน่าจะได้หายหน้าหน้าหน้าน่าจะชาพอดีแหละ พอเขาล้างเครื่องสำอางออกไปใช่ปะ อยากจะถามมากเลยว่าทำอะไรเพิ่มอีกดีไหมคะ <laughs> คือแบบผิวมันแบบแย่มากเลย ถ้าสมมติว่ามีน้องๆดูอยู่นะ จะบอกว่าตอนที่ดูแลตัวเองได้ในวัยประมาณยี่สิบต้นๆเลยนะ ที่ยังเรียนอยู่นะคะ รีบทำเลย อย่าปล่อยให้มันมาถึงจุดนี้นะคะ มันจะกู้ยาก นี่น่าจะใกล้ได้แล้วนะ หวานรู้สึกว่าหน้าหวานแบบ ด้านๆขึ้น <laughs> คือเวลาที่ยาชาออกฤทธิ์เนี่ย มันจะเป็น feeling เหมือนกับหน้าหนาขึ้นนะนะ แต่ว่าเดี๋ยววันไปห้องน้ำก่อนก็จะกลับมาทำนะคะ นี่คือแบบเมื่อกี้อะเดินหาห้องน้ำนานมากเลย แล้วแบบ นี่ มันเป็นประตูอะทุกคน นี่นะคะ ถ้าใครที่จะมาที่นี่เหมือนกันนะคะ ที่ bfill Meko นะคะ bfill by เออ bfill by Meko นะคะ ก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอเหมือนวาน
เทสนะคะ
ตอนแรกอะหวานคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนที่ กำลังทำอยู่ตอนนี้คือแบบ อืม มันไม่เรียกว่าเจ็บอะเนาะ มันเป็น feeling แบบ แป๊บแป๊บ ถ้าเทียบนะ กดสิวโหดกว่าเยอะ เรียกอะไรนะตรงกรามตรงเนี้ย จะมีแบบยินเสียงจิ๊กๆน่ะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าหน้าเราจะเล็กลงแค่นี้จิ๊บจอย ตอนนี้คือหมอย้ำให้ประมาณรอบที่ รอบที่เท่าไหร่แล้ว
อืม
ประมาณรอบที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกแบบ จี๊ดเยอะขึ้นจากตอนแรกที่แบบยิงเข้าไปนี่คือ งงเลยว่าหมอยิงแล้วเหรอ แต่ว่าพอมันย้ำจุดเดิมเนาะ อืม เริ่มนะคะ เปลี่ยนหัวแล้วนะ ตอนยิงอะถ้าไม่เจอกระดูกนี่แบบบอกเลยเลยว่าไม่รู้สึกอะไรอะแต่ถ้ามันเป็นช่วงกระดูกอะเนาะ จะรู้สึกแบบแป๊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 บ เหมือนเสียวฟันแต่เสียวกระดูก ตอนนี้เราก็ ไปครึ่งหน้าแล้วนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือทำแล้ว
อืม
เห็นไหม อันนี้ต้องประมาณกี่วันถึงจะแบบ ลงสุดเหรอคะหมอ
เห็นผลชัดที่สุดเริ่มที่ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม ก็คือทำตอนนี้ไปสวยตอนปีใหม่นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ เสร็จแบบงงๆเลย <laughs> ตอนนี้ไม่ได้เป็น feeling แบบ เจ็บ มันมันไม่เป็น feeling แบบอยากน้ำตาเอ่อล้นเหมือนเวลากดสิวนะ feeling มันจะแบบ แป๊บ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 ไปหมด ตอนนี้ก็มีแบบปวดเหมือนโดนต่อยต่อยกราม แต่อยู่ในระดับที่ชิลกว่าไปกดสิวแน่นอน ใครที่แบบต้องกดสิวอะ จะรู้ว่าอันนั้นมันทรมานที่สุดแล้ว
โอ้ นั่งพูดนั่งพูดสวยกว่าตั้งเยอะไปนอนพูดทำไมวะตั้งนาน <laughs> เสร็จแล้วนะคะ feeling หลังเสร็จเลยเพิ่งเพิ่ง clean หน้าเสร็จเลยนะก็ ตึงๆแต่ว่าข้างในอะตรงแถวแถวกระดูกอะไม่รู้ทำไมเราไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับกระดูกเลยแต่ว่าเราเป็น feeling แบบ ร้าวๆเหมือนเวลา ดัดฟันเออถ้าใครเคยดัดฟันนะจะ get feeling วันที่เราใส่วันที่เราใส่เหล็กมาวันแรกอะแล้วมันจะเป็น feeling แบบโอ้ ปวดปวดแถวนั้นอะอันเนี้ยเป็นความปวดประมาณหนึ่งในสิบของวันที่ใส่เหล็กวันแรกเลย แบบ ลวดลวดร้าวๆหน่อยแต่ว่าหวานอะเป็นคนหน้าสั้นใช่ไหมก็คือไม่มีข้าง <laughs> อาอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าตรงเนี้ยคือหวานอะรู้สึกว่ามันยกขึ้นไปเลยนะแล้วก็หวังว่าจะถ่ายรูปง่ายขึ้นนี่ลองดูดิ ดูก่อนเดี๋ยวดูดูด้วยกันนี่แหละ อืม ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราลองไปขอดูรูป before after ดีกว่า
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปจ่ายเงินข้างล่างกัน
เขาบอกว่าไปกินหมูกระทะได้ปกติไม่ต้องเลี่ยงความร้อนอันนี้โอเค ไม่ไม่เป็นอุปสรรคกับการดำเนินชีวิตต่อนะคะ ความปวดนี้ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการกินแน่นอนเพราะว่าเคี้ยวไข่มุกได้ปกตินะคะ อยู่ที่คลินิก Meko บีฟิลนะคะก็โปรที่หวานทำวันนี้นะคะจะเป็นกรอบหน้ากรอบหน้าแล้วก็เก็บเหนียงด้วยตรงนี้ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมากเลยอะคือได้ครบทั้งกรอบทั้งเหนียง ก็ยังไงฝากติดตามคลิปอื่นด้วยนะคะจะได้เห็นพัฒนาการหน้าเล็กๆๆๆไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้ เข้าตอนเย็นออกตอนมืดนี่นะคลินิกอยู่ตรงนี้นะคะ เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า หมดพลังชานมแล้วตอนนี้ ตอนที่อยู่คลินิกที่ทำเสร็จใหม่ๆใช่ไหมที่หวานบอกทุกคนว่าโอ้มันปวดมันแบบมันรวดร้าวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ <laughs> เราคิดว่ามันช้าน่าจะสักแบบชั่วโมงสองชั่วโมงถึงจะหายใช่ปะแต่นี่คือหวานเดินจากคลินิกนะ มาเข้าเซ็นทรัลเออไม่ใช่มาเข้าเซ็นเตอร์วัน แล้วก็เนี่ยเดินทะลุมาพารากอน คือเดินเดินอยู่ก็แบบเอาไม่ปวดแล้วนี่หว่า <laughs> ก็เลย เออไม่เห็นต้องคิดเยอะเลยตอนแรกนี้แบบว่าโอ้จะกินข้าวเย็นอร่อยไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหายแล้วจ้ายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยมั้ง ถ้าใครที่แบบว่ากลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะคะ มันมันมันไม่ได้เป็นความเจ็บมันเป็นความแบบเสียวซึบซึบ แล้วก็แป๊บเดียวก็หายแล้ว อยากสวยต้องอดทน อ่านเผื่อหวังว่าใครที่แบบว่าอยากจะหารีวิวให้มันเป็นประโยชน์ก็หวังว่าหวานจะให้ประโยชน์ได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะคะ